I was busy thinking.
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาสอนการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์นะครับ YouTube นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ ก็คือถ้าเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปเรานะครับ ก็คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เป็น cover ด้านหลังนะ มันจะขนาด 2,000 เท่าไหร่เดี๋ยวเปิดในนี้มันก็จะบอกนะครับ โอเค เราเปิด Google Chrome มาก่อนนะครับ Google Chrome นะ ไม่ใช่แอป YouTube นะ เปิด Google Chrome มาแล้วก็พิมพ์เลยนะครับว่า youtube.com มาแล้วนะครับ เปิด YouTube มานะครับ แต่ตอนแรกเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วรูปมันจะเล็กๆแบบนี้ อันนี้คือเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ มันถึงจะเข้าไปแก้ไขได้นะ ทีนี้นะครับ ไปที่นี่รูป คนนะรูปเราอะครับ ช่องของเราแล้วก็ ช่องของคุณนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับ ผมยังไม่มีวิดีโออะไรเลยนะครับ เหยียบมา เอาให้ตรงนี้มันไม่เห็นซะงั้นนะ เอาใหม่เอาใหม่ มันเล็กเกินนะครับ ช่องของคุณ แล้วก็ตรงนี้ปรับแต่งช่องนะครับ กดเข้าไป มาแล้วนะครับ นี่ เพิ่มหน้าปกช่องนะครับ เราก็กดเข้าไป มันก็จะมีตัวอย่างให้ดู3แบบนะครับ อันนี้ผมซูม ก็เขาบอกว่าให้เปิดรูปภาพใช่ไหม ปึ๊บ ค้างรูปนะครับ ลองเลือกรูปมา ปึ๊บ เสร็จสิ้น รอมันโหลดแป๊บอันนี้มาแล้วนะครับ มันก็จะมีนี่ ขนาดโชว์แบบเดสก์ท็อปนะครับ หรือว่าถ้าในทีวีจะแสดงเต็มแบบนี้เลยนะครับ หรือว่ามือถือนะครับ มือถือก็ เอ้า อะไรวะเนี่ย มือถือก็ประมาณนี้นะครับ เบี้ยวๆบูดๆนะครับ มันยังไม่ใช่ไซส์จริงไง มันเป็นไซส์แค่ ทีวีอะที่เขาสอนกันมา มันต้องมาปรับใหม่อีกเยอะเลยนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะอิงระบบไหนนะครับ แต่ผมว่า ควรจะอิงโทรศัพท์นะครับ มือ ให้ดูวิธีก่อนละกันถ้าอยากรู้ว่าไซส์ขนาดไหนนะครับ ให้อัพรูปมาใหม่ แล้วก็เลือกไซส์ที่มันไม่ตรงนะ มันจะขึ้นโชว์ว่า มันใช้ไซส์เท่าไหร่ เดี๋ยวเลือกไซส์อื่นก็ได้ นี่ ถ้าภาพเราเล็กมันจะขึ้นบอกนะครับว่านี่เล็กเกินไป รูปภาพต้องมีขนาดกว้าง 2048 สูง 1152 นะครับ เป็นอย่างต่ำอันนี้เขาก็จะบอกนะครับ จบหลักสูตรนะ โอเค แต่ถ้าผมยังไม่เอานะ ใครเอาก็ถูกไป แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนรูปตรงนี้ก็ได้นะ คลิกเข้าไป รูปโปรไฟล์เรา แต่ว่ามันต้องเป็นด้านเท่าไง แล้วก็กดแก้ไข มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ นี่หน้านี้ให้เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ ก็รูปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะแสดงผลอาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็แสดงผลตามที่เพื่อนๆเห็นในช่องผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube นะครับ โดยมือถือนะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดี